จบสกอร์เฉียบขาดเหมือนเธียรี่อองรี ทักษะลูกนิ่งแม่นเหมือนจับวางอย่างกับโทนี่โครส take ตัวมงโหดมาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเจ้าบ๊อบเนี่ยพร้อมแล้วนะครับสำหรับสถานีฝึกขั้นต่อไปนะ นั่นก็คือการเป็น playmaker ชั้นยอดนะครับ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเราเป็นกองหน้าตัวต่ำนะครับ มันจะไม่เหมือนตอนเป็นหน้าเป้าสมัยอยู่อาร์เซนอลแล้วนะ แน่นอนครับว่าคนที่จะมาประสิทธิ์ประสาทวิชานี้ให้เจ้าบ๊อบได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนคนนี้เลยครับลูก้าโมดริชนะครับผมมิดฟิลด์ระดับบอลลงดอร์เลเวลเลยนะ คือถ้าบ๊อบอยากจะได้บอลลงดอร์เนี่ยอาจารย์ของเขาก็ควรจะเป็นคนที่เคยได้บอลลงดอร์มาก่อน เพราะฉะนั้นก็มาสอนกูหน่อยแล้วกันดีกว่านอนแดกค่าเหนื่อยเฉยๆสิ่งหนึ่งที่ทำให้อาจารย์โมดริชเป็นนักเตะที่พิเศษกว่าใครเขาก็คือการจ่ายด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจ่ายหรือการยิงนะแล้วภาคนี้เนี่ยการยิงไซก้อยเนี่ยมันโหดมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเราพลาดไม่ได้ที่จะต้องฝึกซ้อมครับลองดู ก้อยมากถ้าจะจ่ายไซก้อยมันต้องเข้าเหลี่ยมไซก้อยด้วยนะครับ เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเลยนะครับผมดูดิลูกยิงไซก้อยแม่งคุมทิศทางยากเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกกูก็นึกว่าจะง่าย บาโลเตลลี่เหรอ สวยเลย โอ้ยอีกทีนึงอีกทีนึงปั๊บล็อกเข้าขวาดีด ยิง อุ้ยสายก็ได้มาดิบ๊อบกระชากมาดึงจังหวะรอเพื่อนหนึ่งทีแล้วดีดใส่ก้อยมายิงโอ้โห มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอครับเชฟ CODA SHOP เติมง่ายเติมไว ได้ของทันที เพียงแค่กรอก UID เกม FIFA Mobile จิ้มแพ็คที่ต้องการจะซื้อ แล้วกดชำระเงิน เพียงเท่านี้ FIFA Point ก็จะพุ่งเข้า ID ของคุณแบบทันใจ แถมยังปลอดภัยหายห่วง เพราะ CODA SHOP เป็น partner หลักกับ EA Sport และค่ายเกมอื่นอีกมากมาย และสำหรับใครที่อยากช่วยนะทำมาหากินเนี่ย สามารถสั่งซื้อด้วยการกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม เพื่อที่เราจะได้ซึมซับวิชาได้อย่างเต็มที่นะครับผมก็อยากจะ cover เป็นลูก้าโมดริชเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปขออนุญาตอันเช่ก่อนแล้วครับว่าแบบเฮ้ยผมขอเปลี่ยนทรงผมได้ไหมแน่นอนครับว่าอันเช่ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็คุยกันตั้งแต่ตอนเซ็นสัญญาแล้วใช่ไหมล่ะตอนแรกกะว่าจะใช้ทรงนี้เว้ยแต่ว่ามันรู้สึกเหมือนคาวานี่ไปนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขอเป็นนี่แบบนี้แล้วกันถ้าบ๊อบทำประตูหรือแอสซิสต์ด้วยลูกไซก้อยได้เมื่อไหร่ถือว่าสำเร็จวิชา Bob Barber วันนี้ก็โอ้โห ตอนแรกกะว่าจะย้อมสีเดียวกับโมดริชเลยนะแต่ว่าลองละ ไม่รอดก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยผมแอบกังวลนะเว้ยว่าแบบเฮ้ยมันจะเข้ากับลุคของเจ้าบ๊อบหรือเปล่านะครับผมแต่เอาไปเอามาพอลงสนามจริงเนี่ยมันก็ดูเท่ไม่เบานะ มันมีความเข้มมีความเท่แบบผมคอนิดนึงมาดู line up ของทางเจ้าบ้านสักหน่อยดีกว่านะครับผมใช้ระบบ 4-3-3 เหมือนเราเลยนะครับแนวรับก็อุ้ยมีนูโน่ทาวาเลสเด็กเก่านะสันติด้วยนะในแผงมิดฟิลด์เนี่ยมีอิสโกอารากอนบุตรแห่งพาราดอนด้วยนะครับผมโอ้โหเด็กเก่ามาดริดเหมือนกันคนนี้ส่วน3ภาษาเนี่ยก็ตูลามโอ้ดูซิว่าจะเก่งเหมือนพ่อหรือเปล่านะครับคนนี้พ่อเป็นกองหลังลูกเป็นกองหน้านะครับผมโอ้โห มาดริดก็ตามนี้เลยนะครับผมเป็นเซตเดิมที่ใช้มาตลอดนะสำหรับทางอันเชลอตติ โอ้ โหนี่มาดริดบี้แคบแล้วนะแต่ว่าเซบีย่าก็ยังแกะออกไปได้ครับออกมาทางขวาที่ เคซุนาบาสทางในกรอบมีเพื่อนรออยู่ยังไม่ให้ครับนาบาสถึงจะแก่แต่ยังมีความเร็วสวยยกมาอ้าวมีนอกเกมกันหรือเปล่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับลาคิติดอีวาลาคิติดไขว้ไปนาบาสเงยหน้าแล้วมองโอเคติดชัวเมนี่ครับจริงๆไอ้ลูกการจ่ายด้วยข้างเท้าด้านนอกเนี่ยมัน OP ทั้งในฟีฟ่าทั้งในชีวิตจริงเลยนะเว้ยผมว่ามันจ่ายแม่นกว่านะจ่ายด้วยหลังเท้ามันกะน้ำหนักกะทิศทางได้ง่ายกว่าจ่ายด้วยข้างเท้าด้านในนะครับผมใครที่ฝึกลูกนี้เก่งๆเนี่ยโอ้โหถือว่าสร้างความได้เปรียบมากเลยนะอิสโก้ คือลาคิติดไหม กูอ่านไว้แล้วอุ้ย จัน ชิบหาย โอ้ยมาทำตัวเป็นคนดีเหลืองไหม เหลืองไป โอ้ยจัน โอ้หน้าตาก็ดีทำไมใจร้ายจังเอ้าจบเกมสกอร์เป็นไงอ๋อโอเคแบบนี้ก็โดนด่าสิครับรออะไรอะ Bob Barber โอ้โหเพื่อนมึงก็เต้นไม่เกรงใจกูเลยนะต้องมาดูครับว่า <laughs> หงอยมาแล้วไอ้เหี้ยพ่อมึงมาแล้วโอ้โดนสวดครับผมโอ้ยมึงไม่เกี่ยวมึงไม่ต้องมาสวดกู <laughs> แม่มีมาแซวด้วยนะครับชัวมินนี่ ประเดิมเกมแรกต่อหน้าอาจารย์โมดิต ใบแดงแต่ไม่เป็นไรกรรมการน่ารักกูขอโทษแล้วกันเกมกับโอซาซูน่าเนี่ยคาริมเบนเซม่าได้ลงเป็นตัวจริงนะครับผมไหนดูฟอร์มซิโอ้โหอย่าเด้ออย่าเด้ออย่ามาแย่งตัวจริงกูเด้อกูสาบเด้อศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 3 ของรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมหลังจากที่เราบุกไปแพ้อาร์เซนอลใช่ไหมเกมแรกแล้วก็เกมที่2เนี่ยเราชนะลินเซอร์แอตเลติกคลับนะครับผมเก็บ3แต้มมาได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็น3แต้มที่สำคัญอีกเกมหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้อาร์เซนอลมี 6 แต้มแล้วนะครับผมจะเป็นตัวจริงของทาง PSV ไอโอเฟนนะครับใครบ้างก็ไม่รู้แต่ว่าดูทรงแล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ส่วนทางมาดริดเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับผมอยากลองเล่นกับแมตตี้แคสสักครั้งหนึ่งนะ แต่ว่ายังไม่ได้เล่นสักที มาผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ สนามของ PSV ไอโอเฟนเนี่ยทำไมกล้อง มันตั้งเตี้ยจังวะอัฒจันทร์ก็สูงนะ กูนึกว่าเตะอยู่สนามบอลมัด อุ้ยคาเบลก้าสวยครับ ปันโอ้โห แม่ฝึกไซก้อยกับโมดิตมาเป็นอาทิตย์นะครับเกมแรกโชว์ปั่นไซโป้งเลยนะครับผมแล้วแม่งไม่ไซด้วยนะ ของจริงมันจ่ายแบบนี้ นี่แหละโอ้โหประโยชน์ของการจ่ายด้วยข้างเท้าด้านนอกบังบังยิงโอ้โห อัปเดตตารางคะแนนสดๆตอนนี้อาร์เซนอลมี6แต้มนะครับผมมาดริดมี3 PSV มี3นะเกมของ PSV ครับทางซ้ายมีทางขวาก็ได้ออกมาสวยเอายังติดเดยองทางขวาว่างเลยครับจังหวะนี้ตูกูตัว โอ้โห รอด ต่อไกล โทนี่โครส เอา มีธงจากผู้ตัดสินครับจังหวะนี้โอ้ยนิดเดียวเองนะตาดีเหลือเกินนะกรรมการเนี่ยสงสัยใช้แว่น OPHTUS นะครับผมรุ่น Spitfire ด้วยนะ ใครที่ยังไม่มีแว่นกรองแสงคุณภาพนะครับฝาก OPHTUS ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมใช้โค้ดZEANFIFAด้วยนะคุณจะได้รับส่วนลดอีก100 บาทนอกจากกูจะต้องคอยหาช่องยิงประตูแล้วเนี่ยกูยังจะต้องคอยหาช่องขายของด้วยนะครับผมว่าแล้วช่องก็มาจ้องโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนครับจังหวะนี้ ไปยืนแคบนักเหรอยืนแคบนักเหรอเฮ้ย assist เอาดิเอามิลอนอย่าให้เสียโคตรสวยยิง โอเค1 assist จาก Bob Barber ครับโอ้โหจ่ายอย่างคลาสโอ้ลูกนี้ต้องให้เครดิตแกจริงๆครับผมโอ้โห ถือว่าเป็นครึ่งแรกที่ดีนะครับผมจากที่เราทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราขึ้นนำได้สำเร็จนะครับบาร์เบอร์เปลี่ยนแกนมาทางขวาแม่นด้วยครับแล้วอุ้ยโทนี่โค้ดวิ่งไปจังหวะนี้ เนี่ยดูดิ PSV แม่งดันสูงมากนะครับเราต้องเช็คลายดีๆโอ้โหดันสูงไม่เท่าไหร่บีบแคบด้วยนะครับผมคือการที่ PSV มาด้วยแท็กติกแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราเล่นยากขึ้นเยอะเลยนะครับผมในแง่ของการทำเกมรุกนะเพราะฉะนั้นเราต้องหาแนวทางใหม่ๆในการเข้าทำซะหน่อยโอ้ย มึงก็รู้ว่ามันเช็คล้ำหน้าก็รีบวิ่งเหลือเกินวินิซิอุส ผู้สินปล่อยได้เปรียบครับเอา เรียบร้อย 2-0 ไปดิครับโอ้โห ปีกสองข้างเราทำกันเองเลยครับจังหวะนี้โอ้สุดยอดครับมีลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับอามิรอนวินิซิอุสเนี่ยพลิกมาทำท่ายึกยักไม่รู้จะทำอะไรนะสุดท้ายจ่ายครับแล้วอามิรอนมาจุดนัดพบพอดีครับผมคือถ้ามาเวเนี่ยแล้วเสียประตูเนี่ยมันจะยิ่งลวนนะ ต้องดูครับว่าจะปรับจูนกันยังไง วิสุทธ์ความเร็วมีดีไซก้อยเรียบร้อย 3-0 ครับแล้วอันเช่ดักเกิดครับผม <laughs> ก็ธรรมดาอันเช่พ่อครู วางออกซ้ายไปครับ โอ้ โหใจสู้ดีจริงครับ PSV ขนาดโดนนำไปตั้ง4ลูกแล้วนะแต่ยังพยายามบุกยิงประตูให้ได้ครับบูมาข้างในกรอบมีชาวิซิมอนรออยู่ไม่จ่ายเลือกมาเองเลือกมาเองโอ้โห แม่งเอ้ยอ่ะดีใจไส้คุ้มไหนๆก็สู้กันขนาดนี้ โอ้โหน่าเสียดายครับหลุดแบบว่าตามไม่ทันเลยครับผมบูมาแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันครับเป็นทางเรอัลมาดริดที่เอาชนะไปได้4-1นะครับผมโอ้โหแฟนๆ PSV นี่คือออกกันไปหมดแล้วนะครับ Bob Barber วันนี้ก็เก็บเรตติ้งไป 8.7 แล้วครับมีเศษ skill point เหลืออยู่ 4 แต้มนะครับขออัพเรื่องของการส่งบอลเพิ่มเลยแล้วกันนะครับโอ้โหกูเพิ่งเห็น stat ส่งบอลของบ๊อบเนี่ยไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้นะครับตอนอยู่อาร์นอนไม่ค่อยได้ส่งไงจากที่เมื่อก่อนเราแบบว่าคอยยืนค้ำหน้าใช่ไหมเพื่อนสาดมาแล้วก็วิ่งไปยิงแต่ว่ากับมาดริดเนี่ยมันบิวอัพไปพร้อมกันนะครับผมต้องบอกว่าการย้ายมาอยู่กับมาดริดเนี่ยโอ้โหค่า heartbeat สำคัญและจำเป็นมากๆเลยนะครับผมถ้างั้นอะไรที่เพิ่ม heartbeat เนี่ยผมถลุงให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมมาเอามาอีก200ครับนาฬิกาต้องมารถไฟฟ้าต้องมีนะครับเอามาอีก100ไอ้พวกค่าพลังอันเนี้ยผมอธิบายไว้แล้วตั้งแต่ Bob Barber part 1 season 1นะครับผมลองไปย้อนดูกันนะตารางคะแนนอัปเดตตอนนี้โอ้โห แข่ง 10 ชนะ 10 ยังไม่แพ้ใครนะครับมาดริดซึ่งเกมนัดต่อไปเนี่ยเราจะต้องเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของบาเลนเซียนะครับผมนี่ก็เป็นทีมที่ใส่สุดเหมือนกันไม่มีเสมอมีแต่แพ้หรือไม่ก็ชนะไปเลยแล้วในตอนเนี้ยเรากำลังจะเวล26แล้วนะครับผมซึ่งพอเราเวล26เนี่ยเราจะปลดล็อก perk ขั้นสูงได้นะซึ่งมันจะเป็น perk ที่ช่วยในเรื่องของการส่งบอลโดยเฉพาะเลยนะครับผมแต่ว่าเอาที่ผมอยากได้จริงๆนะคือ perk เวล27เว้ยจากที่ลูกยิงเรามันสุดอยู่แล้วใช่ปะพอใส่ perk นี้เข้าไปเนี่ยมันยังสุดได้กว่านี้อีกนะครับผมอารมณ์แบบยิงลูกไฟบรรลัยกันหมดแล้วครับเกมสุดท้ายของวันนี้ครับซานติโกเบอร์นาบิวยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเตะในบ้านเนี่ยสบายใจได้มีแต่เละกับเละของทางมาดริดเนี่ยชุดเดิมนะครับแต่ว่าเหมือนทางซ้ายจะมีเปลี่ยนนะครับผมใช้เป็นดาโน่ลงมาเล่นน่าจะเป็นดาโน่เวลลิงตันปะคิดว่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยฟอร์มค่อนข้างโดดเด่นเลยนะสามประสานแนวรุกก็แก๊งเดิมเลยครับส่วนทางค้างคาวบาเลนเซียเนี่ยมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับทางขวาเขาใช้เป็นกาสเยโคนะตัวนี้ไม่เร็วแต่ว่าไปกับบอลได้ดีมากต้องระวังไว้นะครับโยนข้ามมาทางซ้ายครับยืนว่างเลยครับกาสเยโคโอ้โหดูจังหวะดูดบอลลงครับแล้วให้มาตามน้ำในกรอบคาวานี่รออยู่ยังไงเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแต่ยังเล่นต่อได้ครับมูซา โอเคลูดิเกอร์สวยครับ โอ้ยต้องให้ถึงมือกูสวยเลย Bob Barber ยังไงครับเวเนซุสยังค่อนข้างโดดเดี่ยวรอก่อนรอกูก่อนนิดนึงโอเคทางซ้ายทางซ้ายดีดโอเคสวยเลยครับโทนี่โครสโอ้โหช้าชิบหาย คืนได้นะพี่ นั่นแหละเอามีช่องขอยิงโอ้โหตรงตัวไปหน่อยครับจังหวะนี้กำลังจะเข้าสู่ครึ่งชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันแล้วนะครับผมยังทำอะไรกันไม่ได้ทั้งสองทีมนะค่อนข้างตื้อๆกันทั้งสองฝ่ายเลยนะครับผมเกมนี้โทนี่โครสบ๊อบ ดีดให้ไปที่เวลิงตันดาโน่ครับ เวซุส บ๊อบ ดีดออกมาอีกทีนึง บากู เอามิลอนมีช่องบ๊อบยิง โอ้โห เหินไปนิดนึงครับอย่าเพิ่งฝืดเด้อวันนี้บ๊อบอย่าเพิ่งฝืดเด้อคอมเมนก้าให้มาเอามิลอน พลิกให้ไม่ได้เลือกคืนเอามิลอนก่อนดีกว่าครับ ฝากมา นั่นแหละเอาเหลี่ยมนี้ เหมือนที่ซ้อมโอ้ยโอ้โหทั้งระยะทั้งทิศทางทั้งน้ำหนักเนี่ยมันน่าจะผ่านมือประตูได้นะครับโอ้โหไม่ได้เฉย โยนมา เอ้ยโอ้โหเซฟอีกแล้วคาวานี่จะพาทีมสวนขึ้นมาจังหวะนี้ให้ไม่ดีครับแล้วมาถึงบ๊อบเหลือบเห็นประตูเงยหน้ามองแล้วกดเลยลูกโอ้โห เฉียวไปเฉียวมาครับวันนี้ไม่ได้สักทีครับโอ้โหลูกนี้นี่คือใกล้เคียงแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วก็จบครึ่งแรกไปทั้งอย่างนี้เลยครับ0-0ครับผม โอ้ย โอ้ ยิงดิโอเคโอ้โหทีมเวิร์กจัดๆครับสามประสานชุดนี้โอ้สุดยอดครับอามิรอนลงเป็นยิงครับหมอนี่โอ้โห แหม ไม่ได้นะมึงต้องส่งให้กูยิงบ้างนะขอทวงบุญคุณหน่อยเถอะวะพอไม่ได้แฮตทริกนานๆเข้าก็ชักจะเหงาๆเหมือนกันนะ โอ้โหแต่ลูกนี้เท้าแกไวจริงๆครับอามิรอนพอยังชั่วหน่อยครึ่งหลังได้ประตูขึ้นนำเร็วไม่งั้นนี่โอ้โหกดดันนะเพราะทางวาเลนเซียไม่ได้จะเล่นดีเลยนะครับเกมวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมขวามันหลุดขนาดนั้นวะ ไอ้เบลลิงตันมึงไปไหนเนี่ย โอ้โห น่าโดนด่าจริงครับ อเมด้า คาซีเอโคโอ้ยเดี๋ยว คือกูรู้นะว่ามึงขาไวแต่ไม่คิดว่ามึงจะไวขนาดนี้แล้วเปลี่ยนคาซีเอโคออกเลยครับผมส่งเป็นอ๋ออันนี้น่าจะเป็นตูรามคนน้องนะครับผมไอเกมก่อนนั้นเราเจอตูรามคนพี่ใช่ปะไม่ธรรมดานะฟีฟ่าภาคนี้ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะครับผม อุ้ยเกี่ยวอุ้ยเกี่ยวแต่เล่นต่อไม่ได้เอาจานหนึ่งแดงโอ้โหการกระทำแบบนี้มันรับไม่ได้ครับเหลืองเฉยโชเมนี่ฝากมาที่ Bob Barber ครับ Bob Barber มีไหลตุ้ยโก้เอาอามิรอน อุ้ยสวยเลยสวยเลยรอก่อนเบลิตันเบลิตันลูกเบลิตัน บากูออกครับส่งเป็นอาราบาลงมาคาวานี่ก็ถูกเปลี่ยนออกเช่นกันนะครับผมสมควรเปลี่ยนเพราะว่าคาวานี่แม่งโดนปิดตายจริงครับเกมนี้อามิรอนออกส่งเป็นดาบิดเนเลสลงมา เอา เป็นที่อะไรวะเป็นสุด เล่นกับเนเรสยังไงเล่นกว้างสวยเลยคาเมก้าอู้ รอก่อนแป๊บนึง ตบเรียกเข้าไปยิงโอ้โห โทษทีว่ะ บาเบอร์ โอเคสวยเลยโทนี่โค้ด คาเมก้า โหดูบอลเท้าสุดเท้าของมาดริดครับตอนนี้อันเช่ขยับให้เราไปเล่นเป็นหน้าเป้าแล้วนะครับผมไม่ต้องมาเล่นหน้าต่ำแล้วอารมณ์แบบว่าให้เรายืนค้ำอ่ะนะบอลเรานำนะครับผม ต้องให้ตัวใหญ่ไป ยืนเก็บบอลข้างหน้าหน่อยโทนี่โค้ดมีพื้นที่ยิงโอ้โหปัดได้ครับอันเช่บอกให้เฝ้าข้างหน้าไว้เราก็อยู่ตรงนี้แหละคอยค้ำคอยดึงไว้โอเค ฝากสวยเลยครับจังหวะนี้เนเรสยังฟิตยังอุ้ยโดนสกินเนเรสยิง โอ้โหปัดอีกแล้ว โอ้โห มึงใครเนี่ย โอ้โห 1-0 ครับจากประตูของอัลมิรอนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทางนั้นเขาก็ไม่ได้เล่นดีแต่ทางเราก็ไม่ได้เล่นดีเหมือนกันวันนี้เต้าบ๊อบของเราก็เก็บเรตติ้งไป 7.7 ถึงจะมีติดขัดบ้างแต่ก็ยังคงรักษามาตรฐานเดิมไว้ได้นะครับสำหรับทางเรอัลมาดริดใน part นี้นะแข่ง 11 นัดก็ยังคงชนะมาตลอดนะครับในส่วนของ part หน้าก็ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะครับผมมีเกมไปเยือนแอตมาดริดไปเยือนอาร์เซนอลแล้วก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาครับอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะแต่ว่านาทีเนี้ยมึงมัดรวมกันมาให้หมดเลย